สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะแปลกๆหน่อย เปิดตัวตอนมืด ไม่มืดดิเรียกว่า ดึกมาก เปิดตัวที่ปั๊มปตทนะครับ คลิปนี้ ที่มาผมมารออยู่ที่ปั๊มปตทนี่เพราะว่า นัดกับเพื่อนๆ กลุ่ม biker นี่ biker นะคลิปนี้ไม่ธรรมดา ตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มปตท เอ่อปตทแม็ก มหาชัยนะครับ เวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามครึ่ง นัดกับเพื่อนไว้ จะขี่รถไปเที่ยวกัน เป็นทริป เขากระโจม ตีสามครึ่งเพื่อนนัดตีสามครึ่งไปเขากระโจม ป่านนี้ยังไม่มีใครมาเลยครับผมโอ้โห และทริปนี้ก็เป็นทริปแรกนะครับที่ ผม ขี่มอเตอร์ไซค์ คลิปอะคลิปแรกแต่ทริปอะ ผมเคยขี่รถมอเตอร์ไซค์เที่ยว ต่างจังหวัดราชบุรีกาญอะไรอย่างเงี้ยเคยมาแล้วแต่ไม่เคยทำคลิปนะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรก ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสนุกมันฮา และรถที่ใช้ ขึ้นเขา จะเป็นรถอะไรและเดี๋ยวไป ติดตามดู กัน บนเขากระโจมเลยดีกว่า ตอนนี้เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
โอ้โหแม่งขึ้นยากเลยมอไซค์จะเหลือเลย
เอาไปสิ
พร้อมยัง ไอ้รถจอดทิ้งไว้นู่นเลยอะ ยังไง ฟ้าตัวแรง นี่นี่ ไอตัวนี้เลยครับผม นะ นัดผมมาเจอที่ปั๊มแม็กว่า ตีสามครึ่ง กว่าจะมาเกือบตีสี่ ไม่นำซ้ำออกมาถึงเส้นบ้านแพ้วรถพังอีกนี่ตัวนี้ รถให้คุณเลยนะ
โอ้ให้คุณให้คุณได้เหนื่อย
รถให้คุณ รถพังอีกซ่อมกันจอดซ่อมกันอีก แต่เกือบเจ็ดโมงเช้า นี่ ใช้เวลาแป๊บหนึ่ง เราก็มาถึงเจ้าพ่อเขาค้อแล้วครับ ขอให้ลูกช้างทั้งคณะ ขึ้นลงอย่างปลอดภัยอย่าได้มีอุปสรรคอะไรเลยสาธุ
ไอ้นี่มันเกียร์เดินหน้าหมดปะวะ
เออตบลงหมดเลย
เดินหน้าแบบเวฟนะ
เออ นี่ ดูวิวครับเพื่อนๆ
จะถ่ายรูปตรงเนี้ย จะถ่ายรูปตรงเนี้ย
นี่
ไม่เป็นไรหนูถอย ไปก่อนได้เลยเราไปเรื่อยๆ ไม่ได้หรอก ไปใครไม่
อันนี้คือรถในคณะ บอส ไนท์ แล้วก็ดีม แล้วก็รถผมเวฟ แล้วก็มี เมดตัวปัญหา อันนี้คือ เดอะแก๊งเดอะแก๊ง
ครับลองให้พี่ต้นขี่รถ
ไป
ตีดิผมระวังเลยอ่ะ
เออ หมดเลยช็อตเด็ดเมื่อกี้
แรงมันไม่พอ คือมันก็แล้วยิ่งไหนมันมีขายังไม่ต้องไปเลย ลองนี้
มาแล้วมาแล้ว
ลองนี้เออ
ดิมจัดเต็มดิมจัดเต็ม อ้าว เอาเอาเอา
เอาหนึ่งสองสาม
ค่อยๆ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 เก็บลองเก็บลอง เก็บลองไม่ได้ไม่ได้
เห็น เห็นรถขับเห็นมอไซค์ขับห้ายังครับ เฮ้ยเขาเรียกมอไซค์ขับห้า หนึ่งล้อหมุน
อย่าเพิ่งเออ
สี่ตีนดัน
หลังก่อนรถอ่ะ ให้รถมันถอยหลังก่อนแล้วค่อยบิด
โอ้ย
นี่ครับ ตอนนี้ทีมงานเรามีสายเดินสองครับ คนแรกนี่ไนท์ขึ้นไม่ไหว แรงไม่พอ คนที่สองนี่ ซ้อนสองขึ้นไม่ไหวครับ เดินยาวๆไป กำเบรกมือไว้ไหมกูเห็นนะ
เป็นเบาหวานก็เดินได้
อะไร อะไรนะ
เป็นเบาหวานก็เดินได้
เป็นประมาณก็เดินได้ ตอนนี้เราก็มาถึง จุดตรวจน้ำตกผาแดงแล้วนะครับ นี่ ตรงนี้ก็มี ป้อมของเจ้าหน้าที่อยู่แล้วก็มีห้องน้ำมีที่จอดรถให้พักรถ เมื่อกี้เราลงมาจากนู้น อันนี้คือน้ำที่รถใหญ่ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมรอเพื่อนๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปกันต่อ
แสดงว่าคนที่
เอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึง บ่อวัดใจกันแล้ว ดูจากร่องรอยแล้ว ไม่มีใครลงมาแรมปีบ่อวัดใจ นี่ อันนี้คือทางเลี่ยง ใครๆเขาก็เลี่ยงกัน ดูหมอกครับเพื่อนๆ ฟุ้งๆ แต่ขึ้นไปก็คงจะมองอะไรไม่เห็นนะ นี่ นี่ครับ เนินพัน สุดจริงๆ นี่ อย่างลึก
เขาได้มันเดินกูไม่เหนื่อยหรอกเชื่อกูดิ
อย่างลึกก็ทุกคน
ยังไงแป๊กก็มาจากกรุงเทพเหมือนกันนะแป๊ก
นี่
แล้วสองคนนั้นน่ะ
แช่อยู่ รอเวลา
พี่แจ๊ค
เขารอเขารอไลน์ว่างๆไงแบบส่งเลยอ่ะ
พี่แจ๊คไม่หลง ต้อมีแพนเตอร์มาป่ะ
ไม่มีว่ะ เป็นไรอ่ะ
เราเป็นลา
เหรอ
เสียพี่ เสีย
ขึ้นผิดลาย
อ๋อขึ้นเปล่า
เวลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มาแล้วเดี๋ยวให้ช่วย
ขึ้นผิดลายบอกเขาไปตรงๆไม่ได้หมดแล้วขึ้นผิดลาย
มองดูแล้วอ่ะคงจะน่าจะตีลังกาลงนั้นเลย
นี่นะลงลงนี่ช่วยยกลงครับ
เดี๋ยวถอยหลังตรงนี้ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเพื่อนเดินมาสองคัน
อ๋อคันสีเหลืองเลยนะ
ครับ
อีกสองคัน
คันสีเหลืองด้วย
ติดโคนดูครับเหลือง
คันสีเหลืองลงน้ำแล้ว ล้างมังกรอยู่
แล้วมังกร ต้องลงไปตามสามรอบอ่ะไอ้เบิร์ดหายไปไหนวะ
มาอย่าเบอร์รถเดิมอ่ะ
เดิมเหมือนกันเออนู่นนู่นนู่นขึ้นไปนู่นแล้วนู่น
ไปแล้วเราไม่รอแล้วนะ
อะไรนะ
เอาว่า
เมียฟ้า จัดไปจัดไป ไปอีก ไกลแล้ว สวยสวย ออกนี่เลยนะ อันนี้ตันทางนี้ตัน ออกนี่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ๊บ โอเค เดี๋ยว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 พี่ ครับเพื่อน เอามาเขาด้วยเหรอ สุดยอดสุดยอด นี่เพื่อนร่วมทางอาศัยเขามา